เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเอง ตัวละครใหม่อย่างนักบินได้มีการวางขายในร้านค้าเรียบร้อย ใครที่อยากได้ก็สามารถจับจองได้เลย จะซื้อแค่ตัวละครอย่างเดียวก็ได้ หรือจะซื้อ skin ทองพร้อมกับเครื่องประดับม่วงก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดซื้อเป็นเซ็ตจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เหรียญแดง แต่ถ้าเกิดมีเกลือม่วงเยอะก็สามารถใช้เกลือม่วงแลกได้ทั้ง skin ทองและก็ทางด้านของเครื่องประดับม่วง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อดีไหมสำหรับ skin ทองกับเครื่องประดับม่วงเดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูสักเกมสองเกม เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ มาแล้วจ้า เฮ้ย ทำไมเราช่องเกิดใกล้เครื่องล็อกตลอดเลยวะ จริง หลายเกมเนี่ย เฮ้ย แมวอีกแล้วเหรอ เกินไปมุ้ย อ่าเป็นเป็นบ้านใหญ่นะครับ เป็นบ้านใหญ่บ้านใหญ่ เอา เอาเลยตาบอดเอาเลย เราถอยให้ น้องตาบอด น้องตาบอด เฮ้ย ตาบอดต้องเป็นตัวจุกเปล่าวะ ตัวปั่นไม่เคยได้ปั่น เดี๋ยวเราเล่นกลางแมปเลย สามแผงตอนนี้ผมก็ยังเรียกสามแผงเด้อ แม่งมาเรียกสองแผงไม่เนี่ยงง ไปก่อนเครื่องไว้ ไง โคตรชอบอะ skin มันเท่นะ เป็นแบบ จะแบบว่าเป็นนักบินอวกาศก็ได้อะไรเงี้ย เท่ๆเงี้ยเหมือนไอออนแมนอะไรเงี้ย หรือไม่ก็แบบเป็นพวก biker เงี้ยแม่งก็ดูเหมาะอยู่นะ ดูสวยอะ มาดีมาดี แบบ <coughs> เสียงอะไรตึกตักเนี่ย ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน ก็บอกแล้วตัวปั่นต้องได้จุกอะ ตัวจุกไม่ได้จุก แล้วทำไมหวยมาออกที่นี่ล่ะ my friend ทำไมหวยมาออกที่ผมล่ะครับ สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันมีบิงนะทุกคน อย่างแรกคือสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันต้องมีบิง สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันต้องมีบิง เฮ้ยเบ็ดมันอยู่นี่นี่ว่า สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันต้องมีบริง มีกระต่าง คนเดิมเปล่าวะ คนเดิมเปล่าวะ กระต่างเนี่ยคนเดิมปะ ยังไงดิยังไงดิ โอ้โหเร็วไปเร็วไปหรือเปล่า เงา ใจเย็นไอ้หนูใจเย็นไอ้หนูไม่มีตัวตัวนะครับผมบอกไว้ก่อน วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ก็มาดิฮูคู มาดิ ยังไงดิ อยากจักรู้วะ อยากจักรู้มันมันน่าจะบีบิงอ่ะ นั่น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 มันจะเอาแล้ว ขอบใจมากเพื่อน my friend นี่เพื่อนมันมาซับนี่แย่นะมันจะแย่นะเฮ้ยแมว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  ไป ตู้ตู้ตู้มาดิ มาแล้วมาแล้วมันจะโดนมันจะจำมันจะจำมันจะจำมันจำมันจำเอ้ยเอ้ยเคเคเคมันจะบิงมันจะบิงยังมันจะไม่บิงยังวนอยู่ยังวนยังโอเคมันปลดล็อกแล้ว บอกไม่ไหวแล้วเอาแม่เลยก็ได้วะเออ ดีมากขอบใจมากนะ โอ้โห ทำไมตอนแรกเขาเอาตาบอดอยู่ๆแล้วเปลี่ยนใจเฉยล่ะอยู่มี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  thank you bro โอ้มันเปลี่ยนใจเฉยเลย เอาแม่งเอ้ยโดนทุกคนโดนทุกทางแล้วตอนนี้งานมาแล้ว งานมาแล้วงานมาแล้วหิวหิว หิวก่อนนะเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ จริงๆผมต้องไปกดเครื่องการเนี่ยเอาช่วยตาบอดก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราช่วยนายก่อน เฮ้ย item ผมหมดอะ item ผมหมดแล้วอะทุกคน เดี๋ยวผมไปหา item แป๊บนึง เออเออเออลืมลืมอยู่ไม่เอาไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวเราช่วยเอง เดี๋ยวเราไปช่วยฝ้ายแป๊บนึง ขอปืนสักกระบอกได้เปล่าเดฟ เดฟครับ ขอปืนสักหนึ่งกระบอกอือเปิดมาอือเหลือเครื่องเดียวเครื่องสุดท้าย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้มันไม่มีเครื่องมันมีแหละมันเสร็จไปแล้ว รอแป๊บนึง ขอเป็น แม่งเลยคาถานักมายากล เดี๋ยวเราช่วยได้นะ อืมหรือจะให้มือช่วยเราก็ได้เออ เราช่วยแต่เราจะออกยากนิดนึง ผมช่วยให้ผมช่วยให้ตรงนั้นคอยนั่นก็อยู่ใช่ไหม ตาบอดปั่นเลย ตั้งใจถอดรหัส ผมล่อให้ผมเป็นตัวล่อให้ เป็นตัวล่อให้คุณเอง เป็นตัวล่อให้คุณเองผมรับให้โอ้โหเบิร์ดรับจบไม่ได้อะดิ มาเด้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  อะไรโหไฟวิวช้าไปอ่ะ เฮ้ยนิ่งว่ะอย่านิ่งดิเฮ้ยอย่านิ่งดิ เฮ้ยอย่านิ่งดิเฮ้ยอย่านิ่งดิฮันเตอร์อยู่อยู่นี่เฮ้ยอย่านิ่งดิเฮ้ยยังไงไม่อะเหงาซึมเศร้าสร้อยหรืออะไรไหนว่าวดิไหนว่าวมาสิยังไง ยังไงสิยังไงไอ้ฝ้ายไอ้ฝ้ายเก็บแม่เหล็กไปด้วย ใช้หมดอะไม่ได้นะมันเต้นละไอ้ฝ้ายมันเต้นละ เขาไม่เล่นแล้วอะเออเขาแบบเขากูไม่เล่นละกูเจอตี้พวกมึงกูไม่เล่นละจุดเลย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  จุดเลยจุดเลยเขาบอกกูไม่เล่นละ แม่งเอ้ย ไม่ใช่มาเอาเราใต้ดินนะไม่ได้นะ เสียงหัวใจยังเด้นอยู่ ตึกตักตึกตักตึกตักเอ้ยอันนี้อันนี้อุ้ย กดผิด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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถุงมือลายอะไรวะเนี่ยลายเสือโอเค ฮันเตอร์งอนไปแล้วอ่ะ <laughs> แม่งงอนจริงอ่ะ แม่คัตเตอร์งอนจริงจังอ่ะ <laughs> จบแล้ว ทำไมงอนล่ะไปทุกคนออกเดี๋ยวไปเล่นเกมหน้าดีกว่า มาแล้ว แต่เราไม่ได้เอาไทยมานะรอบเนี้ย รอบนี้เบิร์ดโนไทยนะครับ อะไรอะแมวเหรอเฮ้ยทำไมวันนี้เจอแมวบ่อยจัง เจอแมวโคตรบ่อยอะ เขาไปบ้านเล็กเด้อ บ้านเล็กก็บ้าแล้ว บ้านเล็กก็บ้าแล้ว แต่ผมจะไปบ้านใหญ่ บ้านเล็กก็บ้าแล้วแววแววแววมาดิ หมายวิ่งอะไรใช้หมดนะครับ ไม่มีกั๊ก ไม่มีกั๊กไม้นะครับผมบอกไว้ก่อน มาเด้ได้โยได้โย ได้โยได้โยบ้านใหญ่ เขาจะตี นั่นไงได้ยินเสียงฟุบ ฟุบนั่นแหละสวย มาดิ อันนี้ต้องพับแล้วนะ ไม่พับไม่ได้ไม่พับไม่ได้แล้วโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ my friend คุณจะมาไล่ผมอย่างนี้ไม่ได้อะนะ มีทรายผมมีทรายผมมีทราย อุ้ยมีมีกระต่าง นางกระต่างบิงบิงปะ บิงมาแล้วนะ ยังไง อะไรวะเทเลเฮ้ย เขาใช้เทเลว่ะเพื่อนเขาไปแล้วเพื่อนเขาบอกว่าไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆเฮ้ยเราไปไม่ได้เจอตาบอดเลยนะครับ ไปเจอน้ำหอมโอเคน้ำหอมยื้อให้เราหน่อยนะเพื่อน กี้เรายื้อให้นานนานแล้วนะแต่จริงๆเครื่องเพื่อนน่าจะใกล้เสร็จสามเครื่องปะ น่าจะใกล้เสร็จสามเครื่องเออมันต้องอย่างนั้นดิวะ จะได้ไม่เสียแรงในการใช้เราเหลือไอเทมอยู่สองชิ้นนะครับ ไม่รวมบินนะ มาดีมาดี เออลืมดู skin เลยเนี่ย มันเท่นะผมว่า skin นี้มันเท่อะ หล่อเท่เฮ้ยผมไม่มีไทยนะครับ คุณแพทริเซียไปช่วยเพื่อนได้หน่อยนะครับรอบนี้ รอบนี้ผมเอาสายบนซ้ายมา ไม่ได้เอาแบบว่าล่างมานะครับ มันเล่นได้หลายสายนะตัวเนี้ยจะแบบจุกจ่าๆก็ได้ช่วยเพื่อนก็ได้มันแล้วแต่แล้วแต่เลยเล่นแต่ผมว่านะถ้าจะเล่นแบบว่าป่วนๆหรือว่าดึงเกมนานๆนะเล่นซ้ายขวาเอ้ยซ้ายบน มีไฟวิวแล้วก็มีซ้ายแบบ speed ได้อะไรเงี้ยพี่ว่า work กว่า กันหน้าต่างเด้อ เขากันหน้าต่างเด้อ เขาเล่นไม้ไปแล้วเด้อ น้ำหอมจะล้มแล้วนะเอาจริง น้ำหอมจะล้มนะเครื่องผมจะเสร็จขอจุดก่อนนะครับ ขอจุดก่อนขอจุดก่อนโอเคเปิดเครื่องใหม่ น้ำหอม โอเคเดี๋ยวผมช่วยไม้แรกนะครับ ผมช่วยไม้แรกผมช่วยไม้แรกผมช่วยไม้แรก ผมช่วยไม้แรกจ้าผมไม่มีไทยครับอุ้ยชิบหายแล้ว เขาเอาข้างนอกเขาอุ้ยเอาข้างนอกกับบ้าแล้ว ห้าหกอ๋อโอเคโอเคโอเค วัดเตชายอยู่ตรงนู้นไกลๆเดี๋ยวเรารอนี่แหละเรารอนี่แหละได้อยู่ได้อยู่ผมว่าได้อยู่ เดี๋ยวผมช่วยให้ผมช่วยให้ แต่ผมไม่มีไทยแป๊บนึง ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่มองเหรอ เฮ้ยคุณไม่ได้มองผมหรอครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งจุดนะ ไปขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเบิร์ดโนไทย my friend แยกเด้อแยกย้ายแยกย้ายใส่พวกแยกย้าย จุดได้ไหมโอเคสวย นั่นแหละที่ต้องการเดี๋ยวเราเปิดประตูให้เพื่อนสบายมากเฮ้ยผมยังไม่ได้บินเลยเนี่ย รอบนี้ยังไม่ได้บินเลย เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวให้แพทริเซียช่วยเพราะเขามีไทยนะครับเราไม่มี เปิดประตูให้อยู่ครับ สักครู่สักครู่ คือผมช่วยไม้แรกถ้าเกิดช่วยไม้สองอ่ะแล้วไปโดนล้มอ่ะผมมันลุกไม่ได้ไงเพราะผมไม่มีขวา โหแต่ไกลอ่ะระยะไกลมากเลยไทยจะทันเหรอวะ ประตูเสร็จแล้วเพื่อน จะเทไหมอ่ะประเด็น เดี๋ยวผมฉีกออกมาก่อนแป๊บนึง แป๊บนึง ประตูนู้น โอ้ my god ผมจะไปทันไหม โอ้โหแม่งไม่น่าทันว่ะ ไม่น่าทันอ่ะเพื่อนดูส ทันหรอวะ ได้ไหมแมวมาแล้วนะ ทันละมั้ง วัดเลย ฉีกก่อนเพื่อนเอาโอ้โหไม่ไม่ได้ว่ะ เราได้แค่นี้ว่ะเพื่อน เราช่วยอะไรได้แค่นี้จริงๆคิวไหมฮิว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 โอเคโอเคเขาใช้เทไปแล้วแล้วใช่ไหมเออใช้แล้วนี่คุยกับใครวะเนี่ย คุยกับตัวเอง เขาใช้เทไปแล้วครับโอเคเราออกได้นะ สบายสบาย โอเคหวานเจี๊ยบ my friend หวานเจี๊ยบ my friend ไปละไม่อยู่ละฟิว
Look. Hey, why do I know that my time coming up? Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them more cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high beams. I know they hiding, but what?